Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง พันท้ายอร่อย คำไหนคำนั้น และมีมี่ขนนุ่ม หุ่นแน่น อร่อยถูกใจเหมียว เกรดญี่ปุ่น
แน่นอนนะคะคืนพรุ่งนี้เจอกันค่ะคุณผู้ฟังกับอังคารคลุมโปงดีเจของเราและแขกรับเชิญของพวกเขานะคะคุณม้าม่วงนะคะแน่นอนจะเป็นหนึ่งในคนที่มานั่งกับเราตรงนี้สองทุ่มถึงสี่ทุ่มติดตามไปด้วยกันอาจจะเป็นเรื่องของคุณหรือว่าเรื่องของใครเก็บไว้เป็นประสบการณ์ให้รู้ไว้ว่าอ๋อถ้าเขาเจอแบบนี้เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้นี่เองและถ้าคุณรู้สึกว่าอยากเห็นอะไรขอให้ตั้งจิต manifest ไปพี่กวง
<chuckles>
manifest คุณว่าคุ้มไหม
ก็ถ้าเขาอยาก ถ้าเขารู้สึกว่าอยากมีประสบการณ์มันก็คุ้มนะ
เรื่องบางเรื่องนะคะฟังคนอื่นเล่าก็ไม่เท่ากับเจอเอง
อือ ๆ
ถูกปะคะสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ามือคำแต่ถ้ามือคำแล้วเจอนี่น่ากลัวกว่าเห็นอีกนะคะ
อืม ถูก อืม
แปลว่าจับต้องได้คุณคิดว่าสิ่งหลอนๆที่จับต้องได้มีอะไรบ้างปอบมีจริงหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ปอบไปดูจับต้องได้
อืม อืม
ถูกปะ
ถูก
แต่ผีอำอะจับต้องไม่ได้ผีอำอะคนมาอำอะเราจับเขาไม่ได้แต่เราจะกระดิกไม่ได้ไหมเขาพูดกันอย่างนั้นใช่ไหม
อืม อืม ใช่ครับ
แล้วมีอะไรอีกอะที่เหลือยังไม่มีนะเราจะได้ยินแต่ผีปอบใช่ไหม
ใช่ครับ
กระสือยังไม่เคยเห็นกระตาเลย
ใช่
กระหังก็เห็นแต่ในทีวี
อืม
กระช่วงแต่งแฟนซีวันที่สามเอ็ดอะแล้วมีอะไรอีกอะผีไทยมีอะไรกระสือกระหัง
ใช่ อืม
ผีหัวขาดไม่เคยเคยเห็นไหมล่ะก็ไม่มี
ไม่มี
เห็นแต่ในการ์ตูนไก่หัวเราะ
ผีเปรต
อ่าผีเปรตเนี่ยเป็นคนมากกว่า
อืม
บางทีก็เป็นคนเปรตๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเรียกได้ว่าเป็นคนเปรตๆมากกว่าแต่ผีเปรตบางคนก็บอกว่าเห็นได้ด้วยการนั่งสมาธิ
<chuckles> อือ ๆ อืม
หรือได้ยินเสียงร้องหวีดหวิว
ใช่
ก็เดาไม่ได้แล้วมีอะไรอีกอะผีที่คนไทยเห็นน่ะส่วนใหญ่เราจะข้ามไปแล้วไม่ค่อยเห็นผีนะในตำแบบคนที่เล่าเล่าต่อๆกันมาคุณว่าเขาเห็นอะไรกันส่วนใหญ่เห็นคนใส่โจงแดง
อืม
ก็คือยมบาล
ใช่
ไปที่จุดไม่เห็นผีเลยนะเห็นจุดไปยมบาลเลยคนไทยอ่ะเราไปข้ามเส้นอ่ะผีไม่เห็นเห็นยมบาลเอาเข้าจริงก็ยังไม่เคยมีใครเก็บภาพนั่งตาเละตาหลุดในรถที่นั่งคู่กันได้ปะ
อืม อืมอืม อืม ไม่มี เอาจริง ๆ ภาพผีเราก็ มันพิสูจน์ไม่ได้จริง ๆ แหละ
ก็ไม่รู้
อืม
แต่ไม่ยุ่งนะ
อืม
ไม่ยุ่งก็ไม่อยากยุ่งไหม
มันต้องเป็นคนที่เห็น เขาถึงจะเชื่อว่า เนาะ
มันมีจริง
อืม
ซึ่งเราก็ไม่เถียงนะของแบบนี้ไม่ไม่เล่นด้วยกลางคืนนอนไม่ทักทุกวันนี้เวลาเข้าบ้านยังเอารองเท้าสลับด้านอยู่
อืม อืม
เพราะเขาบอกว่าถ้าจอดดีอ่ะบางทีเดี๋ยวพี่เขาใส่มาหา
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อคืนพอจอดเอาไว้นิดนึงเฮ้ยไม่ได้ว่ะคืนนี้รู้สึกจิตใจอ่อนไหวกลับด้านรองเท้าให้มันแบบมันยินหยางไปเลยอ่ะ
อืม อืม
อย่างนั้นเขาจะได้สับสนว่าเขาจะใส่ข้างไหนดี เดี๋ยวเกิดว่าใส่เป็นคู่แล้วเดินตรงมาหาเราแล้วมานอนข้างไม่เอานอนคนเดียวเขาคงกลัวเราเหงาว่าเรานอนคนเดียวเราไม่กล้าป่ะ
แล้วเขาต้องใส่รองเท้าเหรอครับ
ถ้าเราอยู่ในบ้านเราก็เราใส่ใช่ป่ะแล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าเออเขาใส่แล้วเขาสวมเหมือนเราเชิญเขาไว้ป่ะวะอะไรเงี้ย
อือฮึ อืม
แล้วมีคนบอกเราว่าเฮ้ยเวลาถ้าจะไม่เวลาวางรองเท้าอะไรเงี้ยเวลาไปที่ไหนให้วางสลับด้านกันจะได้แบบไม่เดินเข้ามาอะไรเงี้ย
อืม
ไปให้สุดอะ ลุกก็กันไว้ก็ใช่ว่าอะไรจิ้งจกทักเรายังต้องหยุดเปล่า
อืม
เอาปะล่ะ ถ้าเกิดสลับแล้วไม่เจอกับไม่สลับแล้วเจอเอาอะไรอะ อยากเจอปะล่ะ ผู้ฟังอยากเจอปะ
ไม่ แล้วเราไม่สลับ แล้วเราไม่เจอได้ไหม เราใช้ชีวิตปกติโดยไม่เจอได้ไหม?
กันไม่ได้อยากแก้
เออ
บางทีเราก็กันไม่ได้อยากแก้เพราะว่าบางทีเราไม่ได้อยากเจออะไรในช่องจัดช่วงสี่โมงเย็นทีเราก็เจออยู่คนเดียว
อืม อือ
บางทีมันก็ไม่ใช่เพื่อนเล่น
อืม
ไปพูดไปกันไปอะไรเงี้ยบางทีก็ต้องพูดแบบนี้นะ
อืม
ก็ว่ากันไปเอาคุณผู้ฟังประสบการณ์ของคนแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะถ้าคุณเจอคุณก็โทรมาศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สามพรุ่งนี้แชร์ไปด้วยกันกับคุณม้าม่วง Power Puff ของเรานะคะ Power Puff เกกับเพชรเต็มขวดซิดเต็มคำน้ำจิ้มสุกี้สุดพริกกะเหรี่ยงตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยครบรสจบในขวดเดียวอาหารแมวมีมี่คนนุ่มหุ่นแน่นอร่อยถูกใจเหมียวเกรดญี่ปุ่นแซ่บสุดจนนุชอยากจกพุง
อังคารคลุมโปง X.